สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนมิถุนายนนะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องพลังงานความรักความสัมพันธ์แบบส่องคนรักเก่านะคะ ส่องคนรักเก่านะคะ ชาวธาตุไฟนะ อ่า วันที่นะคะ เป็นแบบสากลนะคะ มีอยู่ที่ใต้ description นะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟได้แก่ชาวราศี เมษนะคะ <coughs> ชาวราศีเมษผู้ที่เกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายน ชาวราศีสิงห์ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม และชาวราศีธนูนะคะ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ วันที่ตามนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะคะที่มีพลังงานราศีหรือลัคนาเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย ถ้าชมพลังงาน เอ่อ energy ของ Channel ของหมอแจนแล้ว มีความแม่นยำหรือตรงก็สามารถรับชมได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องนะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ขอดูพลังงานเนาะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ ส่องคนรักเก่านะคะ เรามาจะมาดูเลยว่านะคะ ชาวธาตุไฟ อ่า ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ขออ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทุกคลิปนะคะ ที่เป็นช anel ของหมอแจนนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์เป็นแบบ soulmate สามารถไปชมได้สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ รายละเอียด Pick a Deck Pick a Card นะคะ หรือว่าราศีข้อความรักจากเขาถึงคุณ เป็นแบบราศี สิบสอง ราศีในช่อง playlist มีนะคะ ท่านใดจะใช้บริการ Channel ของหมอแจนไม่ว่าจะเป็นการดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุย การจัดเลขมงคลให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาหรือหาแฟนชาวต่างชาติหรือนะคะ จะจัดเลขมงคลเสริมการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะคะ ข้อละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ การดูดวงส่วนตัว สามสิบ นาทีนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท หรือเป็นแบบพิมพ์คำถามทิ้งไว้ ห้า คำถาม สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ไอ ดี ไลน์ มีไว้นะคะ กดที่ลิงก์ไลน์ได้เลย แล้วก็ขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นที่แอดไลน์มา ขอบคุณทุกท่านทุกการชมคลิปนะคะ ต้องขอบคุณจากใจ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่า ในอดีตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ กับคนรักเก่าสองคนรักเก่าเป็นอย่างไรขอพลังงานจากจักรวาลครูบาอาจารย์นะคะ นะคะ มี energy พลังงานของเดือนมิถุนายน Page of Wands นะ เด็กถือไม้เท้า พลังงาน The Fool มีความคนชาวราศีเมษอาจจะมีความสัมพันธ์เป็นแบบว่าคบกับใครเป็นแบบเป็นเด็กหรือเริ่มต้นนะคะ เป็นพลังงานที่ความรักเก่าคนรักเก่าที่มี energy นะคะ คือไม่ไม่ผูกมัดนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟชาวธาตุลมด้วยนะคะ เป็นความรักในวัยเรียนในวัยเด็กในอดีตในหนหลังนะคะ มีความรู้สึกดีต่อกัน อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งในความรักในความสัมพันธ์ด้วย <coughs> ณสถานการณ์ตอนนี้อาจจะมีความห่างกันไปแล้วนะคะอาจจะเรียนจบทำงานแยกย้ายกันไปแล้วต่างคนต่างอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ณสถานการณ์นี้มีการติดต่อกลับมาของเขาหรือยังนะคะมีการติดต่อกลับมาไหมนะคะบางคนนะคะเขาอาจจะห่างไปไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ในอดีตจะเป็นแบบนี้เรียนจบจากกันไปเขาไปทำงานที่อื่นนะคะเราแยกออกมาหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะมีความทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนนะที่จะจากกันไปนะคะณตอนนี้บางคนอาจจะมีคนเข้ามาแล้วมีใครเข้ามาก็ได้ในความสัมพันธ์หรือเขากำลังจะเดินทางเข้ามาหรือเปล่านะคะหรือมีการแบบว่าห่างกันไปแล้วก็ ห่างกันไปก่อนติดต่อกลับมาก่อนแล้วก็ห่างกันไปอีกก็ได้เนาะในอดีตความรักความสัมพันธ์จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเขาเป็นอย่างไรนะณปัจจุบันนี้ความรักนะคะคนรักเก่าของชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะเป็นอย่างไรนะคะขอดูพลังงานนะคะ อืม ปัจจุบันเขาเป็นอย่างไร Eight of Swords นะแสดงว่าเขากำลังรู้สึกหนักเหนื่อยนะคะหนักเหนื่อยอะไรกับการฟันฝ่าอุปสรรคนะคะไม่ว่าจะเป็นการรอคอยอะไรของเขาก็แล้วแต่ รอคอยความรักเก่ารอคอยคนรักเก่ารอคอยความชัดเจนอ่ามีพลังงานส่งมาถึงคุณนะ อาจจะส่อง Facebook คุณส่องโซเชียลว้าวยังมีความรักอยู่ตรงนี้ นะคะนึกถึงรอคอยแอบดูแอบสืบแอบส่องนะคะมันเป็นอะไรที่เขากำลังจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเขากำลังรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังรักคุณนั่นเองนะ นะคะ The Lover นะมันเป็นความรักเรื่องราวในอดีตเขาอาจจะฝันถึงคุณได้นะคะอ่าคิดถึงคนรักเก่าความรักเก่าแอบมองแอบดูแอบอะไรสักสิ่งสักอย่างนะคะหรือมีภารกิจหน้าที่การงานของเขาที่เขากำลังจะทำหรือเขาหาทางออกไม่เจอในเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ณปัจจุบันของเขาก็ได้นะคะหรือเขาจะต้องมีเรื่องหนักเหนื่อยนะคะไม่มีคนไม่มีคนที่คอยให้คำปรึกษาเขานะคะเหมือนกับที่ตัวชาวราชาวธาตุไฟให้เขานั่นเองนะคะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า นะคะ เขาคิดถึงเราไหม นะเขาคิดถึงเราไหมเดี๋ยวเราดูนะคะเขาคนนั้นนะคะเขาคนนั้นของชาวธาตุไฟเขาคิดถึงคุณไหม นะไพ่ใบนี้มันเหมือนการติดต่อสื่อสารการทักทายกลับมาหรือเปล่าชาวราศีเมษบางท่านเพื่อนเก่าคนรักเก่าความรักเก่าหรือใครก็ได้คนเก่าๆนะติดต่อส่งข้อความข่าวสารมานะคะเด็กถือถ้วยหนึ่งไม้เท้าสี่ไม้เท้านะ อาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องความหลังครั้งเก่าขอโอกาสแต่มันก็ยังมีความเครียดในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่คุณติดต่อเข้ามาก็ได้อาจจะมีปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ปัญหาเรื่องงานเรื่องสังคมสภาพแวดล้อมในการคุยกันก็ได้หรือ นะคะ หรืออาจจะพูดคุยแต่มันยังมีความเครียดก็ได้ บางคนมีคนเก่าติดต่อกลับมาแล้ว แต่บางท่านอาจจะยังไม่มีก็ได้นะคะ คนที่เคยเลิกกันไปนะคะ มีปัจจัยเช่นนะคะ อาจอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานสังคมพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่มีอิทธิพลต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณ อืม ถ้าถามว่าเขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงนะ เขาอยากจะทักมา เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่บางคนบางสถานะ คนรักเก่าของชาวธาตุไฟบางคนมีมีคนมีแฟนใหม่ไปแล้ว มีคนใหม่ไปแล้ว แต่มีเรื่องเครียดมีปัญหาวุ่นวายทำให้เขานึกถึงเราอยากพูดคุยกับเราอยากติดต่อสื่อสารกลับมา ถ้าถามว่าเขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงอยากพูดคุยแต่เขาหาทางออกไม่ได้ว่าจะทำอะไรต่อไปนะคะ ทีนี้ขอดูนะ อืม ขอดูต่อนะว่า นะเขาอยากบอกอะไรกับเราขอเป็นข้อความนะ อืม เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณชาวธาตุไฟนะ เขาอยากบอกว่าคิดถึงผมบ้างไหม บางครั้งฉันพยายามที่จะซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ หยุดทำร้ายผมสักที ฉันขอโทษนะ ที่เราต้องเจ็บปวดกับความรักไม่ใช่เพราะมันจากไปหรอก แต่เพราะมันยังคงอยู่ต่างหากนะคะ อันนี้จะเป็น energy ของเขาที่บอกคุณเอาละค่ะทีนี้ขอดูบ้างนะสำหรับคนที่มาส่องชาวธาตุไฟนะนะคะ ชาวธาตุไฟอยากบอกอะไรกับเขาคนนั้น ขอบคุณที่เลือกฉันแม้ว่าฉันจะไม่ได้ดีที่สุดนะคะ ขอให้พี่เจอคนที่พี่รักนะคะ แล้วก็มี energy ว่า ฝากความยินดีทุกเรื่องราวของความสำเร็จนะคะ จะมีสักครั้งไหมที่เราเข้าใจหัวใจตัวเองจริงๆอืม ฉันเหนื่อยกับการรอคอยเธอเหลือเกินนะคะ energy ของคุณจะบอกประมาณนี้ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูว่า เรามาดูว่ามีโอกาสจะกลับมาไหมสำหรับคนที่นะคะเอ่อเขาเรียกว่าอย่างไรอะ เขาคนนั้นยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ยังไม่ได้มีแฟนไป อาจจะมีแฟนใหม่ อาจจะมีคบหรือมีปัญหาหรือเขาอาจจะเลิกกับเขาไปแล้ว หรือชาวธาตุไฟบางท่านนะคะ คุณนะคะ เป็นคนโสดอยู่ หรืออยู่ในสถานการณ์ไหนก็ได้ที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ คำตอบนี้จะได้แก่พวกคุณนะคะ เอาละค่ะ มีโอกาสกลับมาไหม ความรักเก่าคนรักเก่าของชาวธาตุไฟนะ เขามีโอกาสกลับมาไหมคะ ขอดูนะคะ อืม เป็นพลังงานของไพ่แปดดาบ ความเครียดความวิตกกังวลยังหาทางออกไม่เจอ ถ้าถามว่ามันยังมีความรักไหมครับสำหรับเขากับคุณ มันยังมีความรักต่อกัน มันยังมีความรักอยู่อย่างมาก มันเป็นการรอคอยมากกว่านะ การรอคอยซึ่งกันและกัน ซึ่งหาทางออกไม่เจอในความเครียดความรู้สึก มันเหมือนต่างคนต่างรอคอยหรือเปล่านะคะ แต่เขาหยุดนิ่งไม่ได้ทำอะไรต่างคนต่างรอคอย แล้วก็เครียดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้สองจิตสองใจ สองจิตสองใจในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าเขาก็อยากกลับมาแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลย รอคอย รอคอยไม่แน่ใจในตัวคุณก็ได้ไม่แน่ใจในตัวตนเองก็ได้หรือการหยุดนิ่งที่มันเนิ่นนานไปแล้วการเครียดคิดมากหาทางออกไม่เจอในความรักความสัมพันธ์อยากจะโทรกลับมาอยากจะติดต่อกลับมาหรือเขาอาจจะมีคนใครที่คุยคุยกันอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่แน่นอนหรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นความสองจิตสองใจเป็นความลังเลใจ เป็นความรู้สึกว่ามันห่างกันไปนานแล้วนะคะไม่มั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจในการเลือกของตนเองอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า <coughs> นะพลังงานหน้าไพ่มีราศีมิถุนนะคะที่โดดเด่นสำหรับของชาวธาตุไฟนะคะความรักความสัมพันธ์แบบสองคนรักเก่านะคะ ท่านใดที่นะคะอยากได้คำตอบเป็นของตนเองให้ดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูแบบพูดคุยกับหมอแจนเท่านั้นหรือท่านใดอยากให้คนรักติดเก่าติดต่อกลับก็นะคะดูรายละเอียดในช่องชุมชนได้นะคะว่านะคะมีรีวิวนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ นะ การการชมคลิปของหมอแจนนะคะจะใช้ได้ในกรณีที่คุณยังโสดอยู่นะคะไม่ได้ไม่ได้มีคนรักไปแล้วไม่ได้มีไม่ได้เลือกใครนะคะจะดีกว่าเนาะนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมคลิปแล้วก็นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจกดไลค์ด้วยนะคะคอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพวันนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ